สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ ผมลือจากอีสานบ้านสามพร้าวครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงถั่วฝักยาวปลอดสารพิษที่เฮาปลูกไว้เนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นหน่วยหรือยัง เดี๋ยวพาไปเบิงโลดเนาะครับเนาะ เป็นก็ยังบ่ดกพอเท่าใดครับนี่ แต่ก็พอได้กินอยู่ครับ ก็หน่วยใหญ่หน่วยยาวอยู่ครับ ก็ปลูกบ่หลายดอกครับ สองคลอง นี่ครับ บ่ดกพอเท่าใดครับ แต่ก็พอได้กิน ปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นบักพริกเนาะครับเนาะ พริกเฮาก็ปลูกไว้ก็ประมาณเกือบๆ 10 ต้นนะ อันนี้ก็บักเขือพวงครับนี่ บักแข้งบ้านเฮานี่แหละครับนี่ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งบักถั่วนะครับเนาะ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็เป็นแถวหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮาปลูกไว้สองแถว ปลูกก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องเอ้ย หน้าฝนนี่ก็สบายครับ บ่ต้องหดน้ำ บ่คือหน้าแล้ง ถ้าหน้าแล้งนี่มันก็ลำบากครับ ได้หดน้ำได้หยัง แต่ว่าหน้าฝนนี่เฮาปลูกไว้ก็ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ ก็บ่ต้องหดน้ำแล้วครับเนาะ นี่แหละครับ หน่วยก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ความยาวความหยัง อันนี้มื้อเช้าก็เก็บได้เนาะครับเนาะนี่ ความยาวความหยังมัน ก็เก็บเรื่อยๆแหละครับ เก็บทุกมื้อครับ ถั่วนี่คันเฮาบ่เก็บมันแก่ไว มันเฒ่านะครับเนาะ เฮาก็ต้องเก็บทุกมื้อทุกมื้อ แบบนี้แหละครับ มื้อเช้าก็เก็บได้ เพราะว่าถ้าบ่เก็บ มันก็แก่